ตั้งแต่การทำคอมพิวเตอร์ไม่เป็นนะคะทำอะไรก็ไม่เป็นเลยนะคะ เริ่มเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ และก็โชคดีที่ได้เข้ามาได้คอร์สเรียนที่นี่ค่ะ ได้ครบหมดทุกอย่างนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ นัทวโรเหรอคะ นัทวโรเหรอคะ <coughs> เรียกผิดขอโทษนะคะ ขอโทษ <coughs> ถ้าเรียกผิดนะคะ ก็คือไม่รู้อะไรทั้งหมด ภาษาออนไลน์ไม่รู้ทั้งหมดเลยนะคะ ต้องขึ้นมาเรียนรู้ใหม่ เรียกถูกใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะนะคะ มาเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดนะคะ การหัดพิมพ์แป้นคอมพิวเตอร์ก็ขึ้นมาหัดนะคะ บทนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นอ่ามันจะเป็นสร้างชีวิตเราได้